ค่ะ อุปกรณ์ในกล่องนึงนะคะ จะมี swab ค่ะ มี buffer ค่ะ แล้วอันนี้จะเป็นคาสเซ็ตนะคะ จากเริ่มได้ค่ะ เราก็จะใช้ swab อะค่ะ swab จมูกประมาณ สองจุดห้า เซนนะคะ ฉีกอุปกรณ์ค่ะ ด้านที่ไม่ใช่ swab นะคะ จากนั้นก็ swab จมูกค่ะ ข้างซ้ายนะคะ จากนั้นก็มา swab ข้างขวาด้วยค่ะ จากนั้นได้ตัวอย่างแล้วค่ะ นำมาใส่ใน buffer นะคะ แล้วจุ่มลงไปค่ะ แล้วก็หมุนค่ะ ประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะ แล้วครั้งสุดท้ายเราก็จะบีบตรงปลายค่ะ ส่วนสวอปเราก็จะทิ้งนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ แล้วก็เอามาวางไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นคาสเซ็ตค่ะ ฉีกคาสเซ็ตค่ะ ก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราอะค่ะจะหยด buffer ลงไปในช่อง S นะคะ อันนี้ เปิดฝาค่ะ แล้วก็ปิดนะคะ จากนั้นหยดลงในช่อง S นะคะ มันจะมี S ประมาณ สามถึงห้า หยดค่ะ ค่ะ จากนั้นจับเวลาค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ค่ะ เมื่อครบเวลา สิบห้า นาทีนะคะ ก็จะมาดูผลนะคะ ตัว C จะต้องขึ้นแบรนด์ขีดแดงทุกครั้งนะคะ และถ้าขีด T ไม่ขึ้นแสดงว่าอันนี้เป็น negative ค่ะ แต่หากเมื่อใดที่มีขีดแดงขึ้นตรงตัว T แสดงว่าจะกลายเป็น positive อันนี้จะต้องเริ่มกักตัวแล้วก็ไป confirm ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่ามันจะมีกรณีที่ถ้าหากตัว C ไม่ขึ้นแต่ตัว T ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะไม่สามารถอ่านผลได้ค่ะ จะต้องทำการทดสอบใหม่อีกรอบนึง